ลงลิฟต์ไปแล้ว อ๋อระเบิด เฮ้ยระเบิดอีกแล้ว โอเค discard ไประเบิดอีกแล้วอ่ะ เอ้า เก็บเพชรไปได้เฉยอะไรวะเนี่ย มีกระสุนแล้วก็ที่ มินิ Game ให้ยิงปืนนะครับ แล้วก็มีพ่อค้าไม่เป็นไรเก็บไว้ตรงนี้นะครับ โอเคกระสุนไม่เก็บเก็บเงิน ตรงนี้มีวิธีผ่าน2วิธีนะครับ แต่ก่อนจะผ่านขอจัดการในพวกนี้ก่อน นี่อึดแล้วนะอึดแล้วนะ นี่ไง ไม่ต้องรอให้ปรสิตโผล่นะครับ ยิงตัวมันได้เลย โอเค คือผมมันโลภมากเลยอยากยิงหัว โอเคตรงนี้มีกระสุน เก็บเงินเก็บเงิน อ้าว เมื่อกี้ นั่นไงระเบิด โอเคขึ้นมาเก็บทองครับ 5,000 แต่จริงๆยังไม่ต้องขึ้นมาตอนนี้ก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องมีเหตุจำเป็นต้องขึ้นมาอยู่ดีแต่ผมจะบอกก่อนนะครับว่ามันมีวิธีผ่าน2วิธีนะครับ วิธีแรกคือการเอา Rocket Launcher ยิงไปที่หินแล้วก็ จะได้เดินไปได้เลยนะครับแต่วิธีที่2เป็นวิธีที่ ไม่ต้องเปลือง Rocket Launcher นะครับ เป็นวิธีปกตินั่นแหละ นั่นก็คือเราต้องไปเอาเนี่ยครับไดนาไมต์ มาติดก้อนหินนะครับ แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ อุปสรรคทุกเมื่อเลย โอเคเราต้องขึ้นไปเปิด แผงวงจรอะไรสักอย่างนะครับ ระวังไอ้ตัวถือระเบิดด้วย โอเค 1,000 มาเปิดไฟ ตึงตึงตึง โอเคแล้วก็มาสับคันโยก ชิป กด Q ครับแล้วก็จะมี กลุ่มชาวบ้านมานะครับ อุ้ย มีโยนด้วย ลงไปนอนลงไปนอน โอเคไดนาไมต์ที่เป็น key item นะครับ เก็บมา โอเคมีก้อนหินบังไว้อยู่ วางระเบิดไดนาไมต์นะครับ ถอยมาแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วก็ไปต่อกันเลยเย้ โอเค ไม่มีของมีค่าใดๆนี่แหละครับอันนี้แหละ เจอครั้งแรกนี่ผมช็อกเลยนะ เพิ่งให้เจอ2ตัวในเวลาเดียวกัน บ้าไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ตกไปได้ตัวหนึ่ง ก็ยังดี อุ้ย เสียวเนี่ย เฮ้ย หลบได้ แต่งชุดมาใหม่หรือเปล่าเนี่ย โอเคดีนะไม่หล่นลงลาวา คือข้อดีของการให้มันตกลงไปในลาวาตัวหนึ่งเนี่ย หนึ่งเลยคือมันจัดการง่ายครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือเราจะไม่ได้ของรางวัลจาก อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเนี่ยคุณเห็นไหมมันจะมีบันไดอยู่ คือคุณสามารถขึ้นไปแล้วก็หลอกล่อมันได้นะครับให้มันตกลงไป ประหยัดกระสุน แต่ใครโลภก็เชิญฮะ เราไม่ห้าม นี่ไงได้ยินเสียงปีกของเขาไหมครับ มาอีกแล้ว แม่ โอเค มันไม่ได้ตายในนัดเดียวนะครับอย่าชะล่าใจ เมื่อสองแสง ฉายไปในจุดเดียวกันจะสร้างทางใหม่นะครับ สรุปง่ายๆเลย สรุปหรือแปลแล้ววะเนี่ยชิบหาย <laughs> มันตรงตัวอยู่แล้วนะครับ ความหมายของเขาคือให้เราไปเปิดไฟนั่นแหละ แต่ผมไม่รู้ว่านะว่าในโหมด normal เนี่ยมันมีอะไรต่างกันไหม กด แสงหนึ่งมาแล้ว แล้วมันก็จะโผล่มารับน้องนะครับ โผล่มาต้อนรับ ถ้าเสียงปีกยังไม่หายก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ จะมาไหมเนี่ย ไม่เอานะมาช้าแต่มานะเนี่ย sniper นะได้ไหนๆเขาก็ให้มาแล้วนะครับ มาทดสอบความแม่น โคตรแม่นเลย บินไปบินมา ยิงเล่นยิงเล่น กระสุนเยอะก็เงี้ย น่ะมันเห็นแล้วละ ตายนะ ตาย โอเค กดอีกสวิตช์หนึ่งแสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน เผาจนประตูไหม้เลย โอเค เหมือนเดิมครับ จะมีพวกแมลงมาอีก เอามาอีกแล้ว โอ้ยก็มาช้าจัง นั่นแน่ มีตัวแอบย่องด้วยฮะ เฮ้ย ไม่ค่อย drop เลยนะเพชรเนี่ย โอเคกดปุ่มไป ตรงนี้ระวังนิดนึงครับกับดัก เดินที่จริงเดินตรงไปอย่างนี้เลยก็ได้นะ เสียวนิดนึงอยู่ใกล้กันมาก โอเคอย่าเพิ่งเดินตรงไปนะครับ กดคันโยกตรงทางซ้ายนี่ก่อนเล่นครั้งแรกผมมองไม่เห็น วิ่งไปตายอย่างเดียวเลย คุณจะเห็นว่ามันมีช่องว่างอยู่นะครับ โอเค แต่มาทีไรผมก็ เสียวสันหลังทุกทีนะ กลัวว่าจะยืนไม่ตรงตำแหน่งอะ มุมกล้องมันยิ่งแบบเป็นอย่างนี้อยู่ โอเค ขึ้นไปเลย แล้วก็จบ chapter นะครับ คือบาง chapter มันก็ไปถึง10นาทีนะ แต่ว่าไออันเมื่อกี้น่ะมัน9นาที พอได้อยู่พอได้อยู่ ให้ตายเถอะ โอเค เราได้ส่วนประกอบของ เอ้ย ส่วนผสมนะครับ ส่วนประกอบหรือส่วนผสมก็ได้ อ่ะ ครบแล้ว เยี่ยม มีพ่อค้าอยู่นะครับ จดหมายของเอดาอ่านสักหน่อยนะครับ อ่านสักหน่อย เมื่อไข่ของพลาสกาหรือว่าเชื้อ เนี่ยที่เราถูกฉีดเข้าไปในร่างกายนะครับ มันเริ่มแบบมีตัวอ่อนขึ้นมาแล้ว มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอามันออกจากร่างกายนะครับ แต่ก่อนที่มันจะมีตัวอ่อนออกมา มันยังมีโอกาสที่จะรักษามันอยู่ นั่นก็คือการเอามันออกนั่นเอง หรือที่มีเครื่องรักษาอยู่นะครับ ถ้ามันมีตัวอ่อนแล้ว ก็พยายามรักษาก่อนที่มันจะโตเต็มวัยนะครับ ในร่างกายของเรานี่แหละ แต่มันจะไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ มันมีโอกาสสูงมากที่จะไม่รอดจากการรักษานี้นะครับ จากที่ฉันรู้เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยได้รับเชื้อนั้นก่อนที่นายจะได้รับซะอีก ฉะนั้นเวลาของเธอจะน้อยลงกว่านายมาก นายควรจะเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วกับสิ่งที่จะเป็น worst case scenario นะครับ หรือก็คือสิ่งที่แย่ที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับ นั่นก็คือแอชลีย์จะไม่มีทางกลับมาเป็นปกตินะครับ ซึ่งลีออนจะทำได้ไหม รอดูนะครับ จริงๆนะ พออ่านตอนแรกกับผมเครียดเลยแบบเอาชิบหายแล้ว จิ้มจิ้มโอเคจำได้ว่ามีเพชร โอเค แต่ตรงนี้มองยากนิดนึงครับ texture มันเป็นอย่างนี้ อ่ะ มีบันได ปีนขึ้นไปเลย อยู่กันเป็นเครือญาติครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องยิงตรงไหนอะให้มันโดนหมดทุกคน ใครจะปาระเบิดก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร เอางี้แหละง่ายดีโอเค มีเพชรอยู่ตรงนี้ แล้วก็เงิน มีบันไดขึ้นไปอีกนะครับ มันจะมีรางอยู่อันนึง ขอเดานะว่าเป็นกระสุนปืนพก จริงด้วย โอเค ปีนขึ้นไป เก็บตังค์900 ได้ลงไปใต้ดิน โอเค และความรู้สึกก็จะเหมือนกับว่าอยู่ในทะเลทรายนะครับ ไปได้ทุกที่จริงๆ ไม่มีอะไร โอเค ตรงนี้อาจจะเป็นเขาวงกตเล็กๆน้อยๆนะครับ ได้ยินเสียงโลก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ยิงตัวไปเลย ช่างมันเถอะแล้วกัน <laughs> ช่างมันเถอะแล้วกันคือแล้ว นั่น ฟอสมบัติเหรอ นี่ครับ มีสมบัติอยู่จริงๆ ระวังกับดักด้วยนะครับ ทำไมผมได้ยินเสียงเดินอ่ะ น่ากลัวจัง มีตัวเลื่อยอยู่ข้างบนนะครับ และแถมมันไม่ลงมาด้วย ผมก็งงนะ ตอนแรกนึกว่ามันเป็นบั๊ก แต่คือมันเป็นทุกรอบเลยอ่ะ อันนี้ key item นะครับ อย่าลืมเก็บไปด้วย ไปขึ้นมาอย่าลืม <laughs> เอากลับลงไปด้วยแล้วกัน แล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ ตึงๆ โอเค มีระเบิด ระเบิดไปสักหน่อยนะครับ เอาดิพี่ ปาระเบิดบ้างนะครับ ไหนๆเขาก็มีให้ นี่ไง โอเคไปต่อนะครับ มีสมุนไพรสีแดง ผมไม่เก็บแล้วกัน กระสุนปืน เปิดเข้าไประวังนะครับ กระสุนปืนแต่ตรงเนี้ยถ้าในโหมด normal ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้ามาเก็บตังค์ตรงเนี้ยวงจรตรงเนี้ยมันจะทำงานครับ แล้วเนี่ยมองดูดีๆมันอยู่ใกล้เรามากเลยนะ คือถ้ายิงไม่ทันหรือว่าโลกเนี่ยจบเลยฮะ โอเคเล็งให้ดี มีเพชรซ่อนอยู่ ข้างล่างน่าจะมีเพชรอยู่ประมาณ3เพชร1 2ปั๊บ โอเค3เงินอีก600ไปต่อครับ มีเงินกับกระสุนลูกซอง เงิน900แล้วก็สมุนไพรสีเขียว ไม่เก็บแล้วกัน เดี๋ยวก่อนกดนะครับ เดินมาตรงนี้ ยิงไปก่อนนะครับมี3ตัว ถอยหลังไป ไปนั่งอันที่2แล้วก็ยิงคันโยกนะครับเพราะเราขึ้นไปกดไม่ได้ ยิงได้อย่างเดียว ตรงนี้แหละครับ ระวังให้ดี เดี๋ยวของไหมจ๊ะ คือพยายามอย่าให้มันขึ้นมานะครับ มันยังไม่ game over หรอกแต่ว่าเราจะต้องยิงมันด้วยนะครับ ถ้ามันขึ้นมาอยู่ในโบกี้เราแล้วเราต้องฆ่ามันด้วย ไม่งั้นมันก็ฟันเรานะครับ ชิวๆครับนั่งรถไฟชิวๆ แต่เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะไม่ชิวแล้วนะครับ มีไม้ให้ยิงด้วย มีตัวเลื่อยด้วยนะครับ อ้าวปิดทำไมกำลังมันเลย ยิงไปเลยนะครับ ขึ้นมาไม่ทันก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะยังไงมันก็ตามมาไม่ได้อยู่แล้ว ผมว่ามันชัดเจนอยู่แล้วนะว่าในช่วงตรงนี้เราควรจะใช้ปืนกลนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าแม่นก็ปืนพกเลย คือมันไม่จำเป็นต้องยิงให้ตายอ่ะมันต้องยิงให้มันโดนก็พอ มันจะได้หล่นลงมานะครับ เมื่อกี้จุดสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้มันจะเริ่มเร็วขึ้นนะครับ โอ้เร็วเร็วเร็ว อันนี้ผมกดวิ่งเฉยๆนะ ถ้าไม่กดวิ่งก็เป็นอย่างนี้ครับ ต้องกดวิ่งด้วยเพื่อความแบบโอ้โห ตื่นเต้นจังเลยอ่ะอุ้ยตัวทะลุ Quick Time Event กด X รัวๆรัวที่สุดเท่าที่จะรัวได้นะครับ ผมเคยแบบใช้มือซ้ายกดอย่างเดียวอ่ะ พอคิดว่าเอ๊ะกดไปสักพักเดี๋ยวมันก็รอดเองเหรอมั้งกลับกลายเป็นว่าลีออนตกลงไปครับ งงเหมือนกัน เพราะงี้ไงครับผมเลยบอกว่าถ้ามันให้กดปุ่มอันไหนรัวๆเนี่ย รัวที่สุดเท่าที่จะรัวได้เลยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันต้องกดเท่าไหร่มันถึงจะผ่านนะครับ โอเคมันล็อกอะ ใส่ไปเลย ขึ้น ไปต่อนะครับ โอเค ดูแบบว่าอันนี้แค่10 นาทีเอาไปรวมกับอันที่แล้วดีกว่าโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ